มีผู้พบโครงกระดูกมนุษย์คล้ายๆกับถูกเผานั่งยางนะคะอยู่ในบ่อกำจัดขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นเบื้องต้นตอนนี้พาไปนำไปพิสูจน์อัตลักษณ์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วนะคะแล้วก็มีการประสานข้อมูลคนหายในพื้นที่ว่ามีใครที่เกี่ยวโยงกับผู้ที่เสียชีวิตหรือไม่ค่ะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานสี่และแพทย์เวรโรงพยาบาลแวงน้อยเข้าตรวจสอบโครงกระดูกที่อยู่ภายในบ่อกำจัดขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลละหานนานะคะอยู่ริมถนนทางหลวงชนบทที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านหนองผือหมู่แปดกับบ้านหนองสะแบงซึ่งหลังจากที่มีการรับแจ้งนะคะจากพนักงานขับรถส่งน้ำดื่มว่าไปพบโครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกเผาบริเวณบ่อขยะ บริเวณด้านทิศเหนือของบ่อแล้วก็รอบโครงกระดูกก็พบลวดยางรถยนต์ด้วยนะคะ การตรวจสอบสภาพของโครงกระดูกกับสถานที่เกิดเหตุด้วยเครื่องตรวจหาโลหะก็ไม่พบว่ามีกระสุนปืนอยู่ในกองโครงกระดูกน่าจะเผามาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่มีการเก็บพยานหลักฐานจุดเกิดเหตุแล้วก็โครงกระดูกผู้เสียชีวิตส่งไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะให้ทางแพทย์นิติเวชตรวจพิสูจน์ว่าโครงกระดูกดังกล่าวเป็นเพศชายหรือเพศหญิงค่ะ
ครับก็จะ น่าจะ คนร้ายที่ก่อเหตุน่าจะมีความ ขัดแย้งหรือเกี่ยวกับ ความรักแล้วก็หนี้สิน หรือยาเสพติดตอนนี้ก็ตั้งหลายประเด็นนะครับว่าการฆ่า มาจากสาเหตุใดแล้วก็มานำมาเผา นะครับส่วนจะฆ่า เหตุเกิดตรงไหนตอนนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ครับ
นายเชิดชายนาคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองผือบอกว่าสถานที่บริเวณนั้นจะมีชาวบ้านหาของเก่าไปขายแต่ก็ไม่มีใครพบเห็นโครงกระดูกนี้นะคะแล้วคนที่จะรู้จักว่าจุดนี้เป็นบ่อขยะเนี่ยจะมีเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่เท่านั้น หลังจากพบโครงกระดูกมนุษย์ถูกเผานั่งยางก็มีการประสานไปยังผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอแวงน้อยว่ามีใครหายไปออกจากบ้านหรือเปล่ามีการแจ้งความคนหายหรือไม่พอไปตรวจสอบการแจ้งความคนสูญหายในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนั้นพบว่ามีรายงานมาแล้วประมาณสามคนตอนนี้ตรวจสอบอยู่นะคะว่าเกี่ยวข้องกับศพที่พบหรือไม่ค่ะ